สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนแบ่งไดร์นะครับ อย่างเช่นใครที่มีไดร์ C เพียวๆอยู่อยากแบ่งเป็นไดร์ D ไดร์ E เนี่ยมันต้องแบ่งยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมารับชมกันเลยนะครับ เราเช็คเบื้องต้นนะครับไดร์ C ตอนนี้เรามีไดร์ C ไดร์เดียวนะครับ แต่ถ้าเราอยากแบ่งเป็นไดร์ D เพื่อที่จะทำการเก็บข้อมูลเนี่ยนะครับต้องแบ่งยังไงเดี๋ยวผมเอาแฟลชไดร์ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะสับสนอ่ะผมเอาแฟลชไดร์ออกก่อนแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็คลิกขวาครับ เลือก manage ครับ นี่ง่ายๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ครับ Disk Manager นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ1ทีคลิกขวาครับ ทีนี้เรากดตรงนี้ครับ1ที ทีนี้เราอยากแบ่งไดร์ D ประมาณกี่กิกนะครับ ง่ายๆเลยให้เราเปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมาครับ ให้เราเอา1024 คูณนะครับ คูณ200 กิกแล้วกันนะผม200 กิกนะครับ เราอยากแบ่งได้ดีประมาณ200 กิกเรากดเท่ากับ เท่ากับว่าเราต้องใส่ตัวเลขนี้ไปผมใส่แทนที่ตรงนี้นะครับ ใส่ไปครับ 204800 กดครับ นี่ครับ200 กิกมาแล้วนะครับ แต่มันยังไม่มีชื่อใด ให้เราคลิกขวาครับ กด new symbol ครับ next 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 เสร็จแล้วครับ ไดร์ D ออกมาง่ายๆแบบนี้เลย ทีนี้เราก็มีไดร์ C ได้ดีแล้ว แล้วก็ความจุก็ประมาณ199 ผมก็ใกล้เคียงกับ200 กิกนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากแบ่งอีกนะครับ เป็นไดร์ D แล้วก็ไดร์ E ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ จะแบ่งจากไดร์ C ก็ได้ หรือว่าจะแบ่งจากไดร์ D ก็ได้นะผมจะแบ่งเป็นไดร์ E เพิ่มอีก1ไดร์นะครับ มาดูกัน กดเหมือนเดิมครับ ทีนี้เราก็ใส่เป็น100เลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ นี่ แล้วก็ปึ๊บ เหมือนเดิมเลย นี่ครับเรียบร้อยแล้วก็มีไดร์ C D E เรียบร้อยครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะลบล่ะเหมือนเราคลิกขวาครับ กด delete yes คลิกขวาครับ delete yes ครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ การแบ่งไดร์ต่างๆ แล้วก็การลบไดร์นะครับ ให้มันเหลือไดร์เดียวครับ กด new ปึ๊บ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 ให้มันกลับเป็นไดร์ D เหมือนเดิม นี่ครับ ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ ส่วนถ้าใครสนใจอยากเก่งคอมนะครับ ลงรายละเอียดลึกกว่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมคอมเบื้องต้น การแก้ไขปัญหาคอมเบื้องต้นนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ผมมีคลาสเรียนออนไลน์ ผมชื่อว่าคู่มือเก่งคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือจะสอนตั้งแต่พื้นฐานเหมือนจับมือทำเลยนะครับ ใครไม่เก่งคอมก็สามารถเรียนด้วยได้ผมตอนนี้ผมเปิด สอนรุ่นที่ 2 แล้วนะครับ ก็จะเป็นคลาสเรียนออนไลน์เรียนใน YouTube นะครับสำหรับสมาชิกที่ชำระเงินเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าเนื้อหาเนี่ยมีเยอะกว่านี้อย่างแน่นอน อันนี้คือแค่เศษเสี้ยวนะ เศษเสี้ยวเดียวนะครับ ประมาณ 5% เท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าในคลาสเรียนสอนเยอะกว่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนลง Windows แบบ Advanced ผมการแบ่ง partition การแบ่งได C ได D ได E การสำรองข้อมูล การไม่สำรองข้อมูล การแบ่ง SSD กับ Hard Disk ด้วยกันมันต้องทำยังไง ผมการแก้ปัญหาคอมเบื้องต้น การอัปเกรดอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆ CPU เมนบอร์ดต่างๆ คือเยอะแยะมากมาย ผมสามารถขอดูสารบัญก่อนได้นะผมตอนนี้เปิดรุ่นที่ 2 รับจำนวนจำกัดแค่ 100 คนเท่านั้นนะผมราคาโปรโมชั่นนะครับ 990 บาท แถมไขควงชุด แถมแฟลชไดรฟ์นะผมก็จะส่งให้ไปเลยนะผมพอสมัครเรียนปุ๊บเพื่อนๆก็สามารถเอาแฟลชไดรฟ์เอาไปทำตัวติดตั้งลง Windows หรือว่าจะเอาไขควงชุดที่ผมแถมไปให้เนี่ยอัปเกรดได้เลยโดยที่เพื่อนๆรออยู่บ้านอย่างเดียวเลยผมไม่ต้องออกไปไกลนะผมก็สามารถเป็นช่างคอมระดับเริ่มต้นได้เลยนะครับมีอุปกรณ์แค่นี้จริงๆก็ สามารถซ่อมคอมพิวเตอร์ระดับเบื้องต้นได้แล้วนะครับผมก็คือถ้าอาการมันไม่หนักมากอย่างเช่นเมนบอร์ดไม่ช็อตหรือว่าคอมเปิดไม่ติดอะไรเงี้ยคือถ้ามันมีปัญหาแค่เบื้องต้นอ่ะคอร์สเรียนผมเนี่ยสามารถตอบโจทย์แล้วก็ประหยัดค่าซ่อมบอกเลยว่าได้เป็นพันนะครับเพราะว่าคอร์สเรียนเนี่ยราคาแค่990 บาท แต่ความรู้ที่ได้เนี่ยมันสามารถเอาไปต่อยอดได้นะเช่นเอาไปรับซ่อมคอมนะครับก็เป็นรายได้เสริมนะครับถ้าใครสนใจก็ทักมาได้ที่เพจหรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้ผมตอนนี้ผมเปิดเป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ คือมีนักเรียนรุ่นแรกนะผมนักเรียนรุ่นแรกประมาณ 300 คนนะครับตอนนี้จะอัปเกรดนะครับรับรุ่นที่ 2 แล้วนะครับนี่มีนักเรียนเรียนประมาณ 300 คนนะครับถ้าใครสนใจก็รีบสมัครมาได้เลยนะผมจำนวนจำกัดแค่ 100 คนเท่านั้นนะครับจำกัดแค่ 100 คนเท่านั้นนะครับแล้วก็ของแถมก็มีจำนวนจำกัดด้วยถ้าใครสนใจอยากเก่งคอมเหมือน adpok นะครับก็สามารถทักมาปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับก่อนที่จำนวนคนที่ผมรับจะเต็มก่อนนะครับถ้าใครสนใจก็รีบทักมาได้เลยผมส่วนครั้งหน้านะครับผมครั้งหน้าผมจะเอาทริคเทคนิคอะไรมาแนะนำนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ